ใครที่กำลังมองหาร้านขายดีเกม RoV Free Fire คุ้มถูกๆวันนี้นะผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยร้าน DGAME บริการขายดีเกมครับร้านเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับมีดีเกมให้เลือกเพียบครับผมส่วนใครที่อยากจะขายดีเกมนะครับทางเพจยังรับซื้อด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับและทางเพจนะครับยังรับกลาง ID เกมด้วยนะครับและยังรับแก้เฟซทุกรูปแบบด้วยนะครับบริหารงานโดยแอดมินเต้ขั้นเทพนะครับและที่สำคัญครับเพจ DGAME ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% ครับผมใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะดูสตรีมอุ้มเมอร์แบบสดๆ สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook อุ้มเมอร์สตรีมทุกวันเวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับ หรือว่า 5 โมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนครับ และยังมีกิจกรรมนะครับรับเพื่อนทุกสิ้นเดือนนะครับสำหรับแฟนตัวยงด้วยนะครับ มาดูบ่อยๆก็จะได้ยศนะครับ แล้วก็รับเพื่อนในเกมไปนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เฟซนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม เฮ้ยเกมนี้ไปเล่นสไนดีกว่า สไนคู่อะไรเงี้ย แชร์ให้แนวขอบคุณครับผม เฮ้ยผมเอาดีกว่าว่ะสไนคู่ดีกว่านะครับรู้สึกว่าบาเลตมันจะกลับมาแล้วนะ ไอ้ครับกินข้าวแรงละบ่กินแล้วครับผมสไนคู่ต้องมานะครับเกมนี้บอกเลย เราจะมาทำคอนเทนต์สไนคู่โนหนึ่งโนก็อดนะครับ แต่ยิงไม่ค่อยแม่นอะดีประเด็น แม่นไม่พอนะครับคือยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้ยปืนไม่มีสักกระบอกตายเหอะ เฮ้ยเจอวีเดสว่ะอูคาของแต่งอู้ เอาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันขี่รถหนี ใครมันขี่รถหนี เออ เออมาดิ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยคอมโบคา คอมโบคากับบีเดสป่ะทุกคน ปาร่ามาสวยอุ้ย AW สวยครับน้องสวยครับ อุ้ย ชิบหายแล้ว เปลี่ยนปืนผิดนี่หว่า สวยสวย ฟาดปืนอะไรวะนะ เดี๋ยวเจอกัน ไปไหนแล้ววะ กระสุนเป็นร้อยอ่ะ โหไม่ตายว่ะไม่โดนเลยแหละ สวยบาเลต ใช่ป่ะบาเลต ชัดเจนสวยสไนคู่มาแล้ว โอ้ย ใครยิงวะ เว้ย เรียบร้อยไปหนึ่ง ไม่ต้องลงมาเดี๋ยวพี่ไปหาเองน้อง เฮ้ยยิงไม่ออก ปืนยิงไม่ออกทุกคน มาดิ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  สวยเกือบตาย เชี่ยเกือบตุย ขึ้นเหลือ5เปอร์โอ้ my god สไนคู่ของผมไม่นะ ลงคลิปสไนวันไหนครับเนี่ยแหละพี่จัดคลิปนี้เราไปลง เราอาจจะไม่ได้พูดนะครับช่วงนี้เจ็บคอ พอดีถ่อมซิน <laughs> ไม่ใช่พอดีนอนดึก จะให้เรียกสุดหล่อหรือสุดสวย สุดสวยแล้วกัน ดีครับที่รักเชด มีการไปเรียกที่ลงที่รักแชมป์เรียกใครวะมันมีตัวด้านล่างผมตายตัวนี้ตาย เรียบร้อย ถึงจะยิงไม่โดน <laughs> ผมเล่นสไนแล้วผมไม่ค่อยพูดว่ะทุกคนเอาจริง ใช้สมาธิไงไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนพูดได้ไงเล่นบ่อยจัดอะตอนสมัยมันมี แบบวงฟ้าใช่ปะ ผมเล่นทุกวันอะ อุ้ยดาว3เวอร์ ไอ้อุ้มมันเวอร์ไปแล้ว ดาว3เลยวะเฮ้ย จะดึงกันวะเพื่อน มาดิ โอ้ย หมดตี้อย่างนี้แหละ มาดิครับน้อง ยิงแต่ไก่อ่อนว่ะโอ้เกินสไนยังมีคู่แล้วคุณมีคู่หรือยัง ขอให้หายไวๆนะครับ มันไม่ได้หายดีน้องสวย อุ้ยมีตัวเห็นปะนะ อุ้ยหัวแตก มาดิชุบกันดิ โอ้ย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  โอ้ย อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ซ้ำก่อน แล้วก็ต้องเคลียร์ตัวด้านหลัง เวอร์ โอ้มีตัวนั้นมาโอ้ my god โอ้โหเกือบตาย เกินไปนะครับน้องชาย ขอบคุณที่มีกระสุนให้ชอบช่องนี้จัดฉาดอีอีเย้ใครเม้นอ่ะ ติดอ่างแบบไหนครับหมายถึงลงอ่างเปล่าเฮ้ยนี่ไงมีตัวมีตัวมีตัว มาดิ ผมไม่โอ้ติดอ่างลงอ่างเหรอ ไม่พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นต้องไปถามแชมป์นะพวกเรื่องลงอ่างนี่คือแบบแชมป์ช่ำจัดอะพี่บอกเลย ไว้ใจแชมป์ได้อะ เดี๋ยวเรามาขายครีมไหมเฮ้ยมีคนขี่รถ จะไปไหนวะ กลัวเราเด้กลัวเราเด้ <laughs> ว่าจะเล็งหัวโถเอ้ยโดนตัวเฉยเย็ดเค motherfucker เล่นนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับ sniper นะ โคตรเอาโคตร god stream ใน YouTube คนดูเยอะกว่าอีก stream ใน YouTube มันยอดเงินน้อยกว่า Facebook ครับผม แล้วก็ไม่ค่อยเสถียรด้วย Facebook เสถียรกว่าเยอะ จริงจังนะเนี่ยผมจริงจังนะเนี่ยคามุยโอ้ย น้องปูนจะทิ้งพี่เหรอเว้ย ยิงกันตรงไหนอะ โอ้ยขอยิงเถอะ อุ้ย เอาว่าเอาว่า2 เมตรเบาๆครับสไตล์อุ้มเมอร์ PSG เอาหน่อยเอาหน่อยเทพเจ้ามือเอาหน่อย ตกใจนึกว่าไม่ตุยอะโถเอ้ย สภาพเอาระเบิดไปกินก่อน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมเยียนนะครับสวย มาต้องอย่างนี้ เขายิงกันตรงไหนอะทุกคนสไน14ได้นี่ โคตรตึงอะครับน้องๆ โอ้โห โอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาถือซองมา ไปจัดชิ้นหนูด้วย แล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงไอ้วอลไปไหนวะอ๋อตั้งไอ้วอลแล้ว ว้าว ยิงไม่เลิกไม่พูดเนาะ มา แน่จริงก็เข้ามาแค่นั้นแหละ ไปแล้วจ้า อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปิ้งปิ้วไม่โดน โอ้ เออเอาหน่อยดีวะท่านเมอร์ท่านเมอร์ ท่านเมอร์โชว์หน่อย อุ้ยมันลาดผม ไอ้ต้าเบี้ยลาดผม กระสุนดีแม็ก เรียบร้อยหมดตี <laughs> เออ ใครยิงเม็ดโอ้ย โอ้ย ไปไหนไปไหน โอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ มีตัวบ้านแนวอีกโอ้สภาพ เอ้าคือมึงยิงกัน เนี่ยยังอยู่หลังกล่องเอเดนเลยน่ะ เหลือตัวเดียวแล้วทุกคนนะผมขอตัวนี้ผมขอ เรียบร้อยชนะ เอาดิ บูย่าครับผมโคตรเอา พี่อุ้มตึงจัดๆขอบคุณครับน้องชาย โอ้โห อย่างมาเลยครับ เกือบตุยเหมือนกันนะสไนไม่แม่นแล้วทุกคนมันแหลกด้วยนะครับ stream เฮ้ยโคตรเอาโคตรเอา โอ้โหบวก73แต้ม damage 8,500